โอเค น้องๆมาต่อนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเล่มหมากรุกนั่นเองนะครับ ว่ามีบทไหนควรเก็บบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น้องควรจะรู้ก่อนเลยนะ ว่าจะได้รู้ว่าข้อสอบเนี่ยอ่ะมันออกอะไรบ้างนะครับ หมายความว่ามันออกน้ำหนักในการออกเนี่ยมันออกบทไหนเยอะ เราจะได้วางแผนถูกว่าเราควรจะเก็บหรือไม่เก็บยังไงนะครับ อ่ะทุกทุกวิชาเนี่ยพี่ทำแล้วมีครบเลยเจ็ดวิชานะครับ ก็เอามาจากตัว MyTCase เนี่ยครับ เพราะว่ามันอ้างอิงได้นะ เพราะว่ามันเป็นเว็บของเขาเองเลยอะเว็บที่เขาจัดสอบนะครับ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยสีเขียวคือบทที่ควรเก็บครับ หมายความว่าไง สีเขียวคือบทที่ควรเก็บ อันนี้คือคือทุกทุกวิชานะ อะไรที่พี่ป้ายสีเขียวไว้อะคือเป็นบทที่น้องควรเก็บเพราะอะไร มันได้คะแนนง่ายครับ จริง ๆ อันนี้คือได้คะแนนตอนที่ออกทำข้อสอบนะ ได้คะแนนง่าย ใช่ นั่นหมายความว่าข้อสอบมันออกไม่ลึกเกินไป คือถ้าน้องเตรียมตัวมาดี ก็ได้คะแนนแบบง่าย ๆ เลยครับ ประมาณนั้น อันนี้คือส่วนใหญ่จะได้คะแนนง่ายนะครับ ใช่อ่ะฮะ แล้วบทที่ไม่ควรนะครับ ไอตัวที่ไม่ป้ายล่ะไอจริงๆตัวนี้ก็ได้หน่อยนะเซตตรรกศาสตร์นะครับ ใช่ เซตกับตรรกศาสตร์ก็คือควรเก็บเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตัวที่ควรเก็บหลังๆ ก็คือจะเป็นตัวนี้เชิงช้อนนะครับ สำหรับอนุกรมครับ อันนี้คือห้าสิบห้าสิบครับ <laughs> อะไรคือห้าสิบห้าสิบเหรอครับ หมายความว่าข้อสอบมันจะออกให้ง่ายก็ได้ มันจะออกให้ยากก็ได้ อันนั้นก็แล้วแต่ดวงน้องเลยว่าปีนั้นน้องเจอยากหรือเจอง่ายครับ ถ้าเจอง่ายก็ทำได้ ถ้าเจอยากก็อาจจะยากที่จะทำได้หมายความว่า เราเตรียมตัวมาดีสุดๆ ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ ไอตัวที่พี่ห้าสิบห้าสิบเนี่ย เวกเตอร์เนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ ประมาณนั้น สถิติก็ห้าสิบห้าสิบครับ เจอง่ายทำได้ เจอยากก็คือจบเลยนะครับ ประมาณนั้น ใช่ การนับกับความน่าจะเป็นอันนี้ก็คือห้าสิบห้าสิบครับ โอเคนะ อ่ะ แล้วที่เหลือก็คือควรเก็บครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยโอกาสที่น้องจะทำได้เนี่ยพี่ให้เลยเจ็ดสิบบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีโอกาสทำได้ อันนี้คือของคณิตนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะ น้องดูก่อนนะ สามสิบ ข้อแบ่งเป็น choice ยี่สิบห้า แล้วก็เติมคำห้านะครับ โอเคนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นของฟิสิกส์นะครับ มี สามสิบ ข้อเหมือนกันนะครับ พี่จะไปเร็วขึ้นนะ โอเค อย่างแรกก่อนเลยก็คือบทเขียว พวกกลศาสตร์ทั้งหมดควรเก็บครับ มันได้คะแนนง่าย ใช่ กลศาสตร์ทั้งหมด พี่มีคลิปติวฟรีนะ น้องๆ ไอ้ที่มันเป็น อี อาร์ level หนึ่งครับ ไปกกดูได้นะ กลศาสตร์ก็คือเกือบครบเลยนะ เฮ้ย ครบเลยนี่หว่า เออ เออ ถ้าเป็นของม สี่นะ น่าจะครบนะครับ ใช่ ส่วนถ้าเป็นของพวกไฟฟ้ามันจะอยู่ในคอร์สเต็ม อ่า ประมาณนั้น อ่า ไปกกดูได้เลยนะครับ ช่วยน้องได้เยอะอยู่นะครับ อ่าเออธรรมชาติของพัฒนาทางฟิสิกส์อันนี้ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกนะ ประมาณนั้น ถ้ามันจะออกมันจะออกเลขนัยสำคัญนะ พี่ spoil เลยกันนะ เลขนัยสำคัญนะครับ ซึ่งยากไหม มันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าบางปีก็ถ้าจะออกก็ยากก็ออกได้ครับ ก็ควรเก็บด้วยนะ ประมาณนั้น ความร้อน อ่ายากครับ นะครับ บางปีก็ออกง่าย บางปีก็ออกยากนะครับ แล้วแต่นะครับ พวกสีเขียวคือเอ่อควรเก็บนะ เสียง เอ่อคลื่นเนี่ยคลื่นคลื่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะออกเรื่องแทรกสอดนะครับ ใช่ แทรกสอดนะ เสียงเนี่ยจะชอบออกสองอันนะ ที่พี่เห็นเจอบ่อยๆเลยก็คือ มันจะชอบออกในเรื่องของด็อปเปอร์นะครับ ก็คือเอ่อคลื่นกระแทกอะ คลื่นกระแทกกับเอ่อเดซิเบลครับ ดี บี ใช่ ก็คือความดังเสียงนะ เป็นเดซิเบล ใช่ อยู่ไกลกบหนึ่งตัวกบสิบตัวร้องดังต่างกันไงอ่ะ เออ ประมาณนั้นครับ แล้วก็พวกคลื่นกระแทกเลขมักนะครับ แสงเนี่ย เอ่อ มันจะออกไอ้เรื่องอันนี้เยอะก็คือพวกคลื่น คลื่นสลิดอะน้องๆใช่สลิดเดี่ยวสลิดคู่อะจำได้ปะ ใช่สลิดคู่สลิดเดี่ยวครับ grating ของแสงอะออกนะครับแล้วก็เรื่องเลนส์นะครับผม ใช่เลนส์เนี่ยตัวดีเลยครับคำนวณบอกเลยเกือบทุกปีนะครับประมาณนั้นแล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้าครับไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแสแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นไฟฟ้าอันนี้ส่วนใหญ่มันชอบออกวงจรครับ ใช่วงจรแล้วก็ประยุกต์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 เยอะนะประยุกต์ประยุกต์มากนะครับอันนี้แล้วแต่ดวงถ้าง่ายก็ง่ายเลยถ้ายากก็ยากเลยนะครับประมาณนั้นใช่ก็ควรเก็บหลังๆแล้วกันไฟฟ้านะครับแต่ถ้าน้องคนไหนที่เทพไฟฟ้าก็เก็บก่อนนะเก็บทุกวิชานะครับจริงๆหลังๆพี่รู้สึกไฟฟ้ามันง่ายขึ้นนะครับมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะยากจริงน้องนะครับแล้วก็นิวเคลียร์อะตอมเนี่ยตัวแจกคะแนนแต่เด็กหลายคนก็เรียนไม่เรียนไม่ทันใช่ไหมโรงเรียนหลายโรงเรียนก็ปล่อยเด็กน้อยอ่านเองประมาณนั้นนะครับเพราะเขาสอนไม่ทันเหมือนกันใช่ไหมอ่าของไหลเนี่ยควรเก็บนะครับได้คะแนนง่ายๆประมาณนี้อ่าอันนี้คือตัวอย่างของฟิสิกส์นะบทที่ควรเก็บนะครับต่อนะครับอย่างรวดเร็วเคมีเนี่ยจริงๆอ่ะสีฟ้าเอ้ยสีสีเขียวก็คือควรเก็บหมดเลยนะครับมันได้คะแนนง่ายใช่เรื่องที่ยากอาจจะแก๊สอาจจะยากนิดนึงนะประมาณนั้นเพราะว่าบางบางบางปีข้อสอบมันก็ออกยากอยู่นะครับปริมาณสารจริงๆก็คือควรเก็บทั้งหมดอะ <laughs> สารอัตราแต่ว่าพี่เห็นว่าว่ามัน ใช่เวลามันออกเนี่ยมันอาจจะงงนิดนึงนะครับประมาณนั้นใช่แต่ก็ปริมาณสัมพันธ์เนี่ยพี่ว่าแม่งออกทุกปีอยู่แล้วครับ อ่ายากไหมยากอันนี้แล้วแต่ดวงนะพี่ให้ห้าสิบห้าสิบนะครับ หมายความว่าบางปีก็ง่ายบางปีก็ยากแต่ก็คือควรเก็บนะเพราะว่าหลังๆรู้สึกมันจะไปในฝั่งที่ง่ายมากกว่านะประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเราคิดเลขเร็วหรือเปล่านะครับเคมีส่วนใหญ่นะครับบทที่ถ้าน้องเก่งสามบทนี้น้องจะได้กำไรสุดๆนะอันที่หนึ่งนะครับบทที่น้องจะต้องเทพควรเทพนะหนึ่งเคมีอินทรีย์นะครับใช่อันที่สองนะครับสารสัมพันธ์นะครับอันที่สามครับกรดเบสครับกรดเบสอยู่ไหน เออพี่ขอแถมอีกวิชาหนึ่งอีกอีกอันที่สี่เคมีไฟฟ้าครับคือถ้าเด็กน้อยที่แบบได้สี่วิชานี้สี่บทนี้นะเออ เคมีเนี่ยพี่ว่าน่าจะคะแนนค่อนข้างจะโอเคเลยนะใช่เมื่อเทียบกับหลายๆหลายๆบทนะครับเพราะว่าแม่งออกเยอะไอ้สี่ตัวนี้คือตัวออกเยอะเลยนะครับอ่ะฮะเพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่แบบไม่แม่นเคมีนะสี่บทนี้คือควรเก็บนะครับแต่ว่าสารสัมพันธ์เนี่ย ก็ถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเก็บหลังสุดก็ได้นะครับประมาณนั้นแต่ว่าพี่ก็มีคลิปติวฟรีอยู่นี่หว่าเออไปกกดูได้สองชั่วโมงจบแล้วสองชั่วโมงสามสิบนาทีก็จบสารสัมพันธ์แล้วนะครับประมาณนั้นรวมถึงในเรื่องของไอ้ตัวนี้ด้วยปีล่าสุดมันออกไอ้นี่ด้วยนะเอ่อ colligative นะครับใช่ประมาณนั้น เค เอฟ เค เค เอฟ เค บี จำได้ป่ะเออออกด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็พวกโมลสารละลายความปลอดภัยอันนี้ก็ง่ายครับไม่ยากทำได้ แต่บางบางปีมันก็ออกงงเหมือนกันนะใช่ออกสัญลักษณ์เคมีนะบางทีเราก็ไม่รู้นะประมาณนั้นก็ดูไว้ด้วยก็ได้นะครับโมลง่ายแต่ว่าโมลส่วนใหญ่มันไม่ค่อยออกตรงๆหรอกครับมันออกผสมกับอื่นๆนะแล้วก็สารละลายก็ออกผสมกันอื่นๆไม่ค่อยออกแบบเดี่ยวๆนะครับนั่นหมายความว่าเคมีเนี่ยมีเวลามีสามสิบห้าข้อนะพี่ก็เลยเขียนว่าเคมีสามสิบห้าเพื่อให้น้องรู้ว่ามันมีสามสิบห้าข้อนะแล้วก็มีเติมคำอีกแล้วครับห้าข้อ choice สามสิบนะครับเคมีเนี่ยเอ่อเด็กที่สอบเนี่ยมีรอดสามสิบแค่ ห้าพัน กว่าคนนะปีที่แล้วอะ <laughs> นั่นหมายความว่าเอ้าแล้วอีกหมื่นกว่าคนอ่ะแบบหลายหมื่นคนอ่ะ ไม่รอดครับใช่แต่ว่าเออมันมีวิชาชีวะแบกได้ไงก็เลยโอเคอยู่เพราะนั้นก็เคมีใครได้เกินสามสิบก็เทพแล้วนะครับประมาณนั้นใช่เอาให้ถึงห้าสิบก็ซูเปอร์เทพประมาณนี้โอเคครึ่งหนึ่งครับประมาณนั้นอ่ะชีวะชีวะจริงๆพี่ว่าควรเก็บแม่งทุกอันนั่นแหละถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับใช่บทที่เด็กน้อยจะชอบทิ้งอันนี้พี่บอกเลยบทที่เด็กน้อยชอบทิ้งก็คือพืช พืชใช่แล้วน้องรู้ไหมว่าข้อสอบเขา react ยังไง เขาเอาพืชขึ้นหน้าเลยครับพืชขึ้นข้อแรกเลยใช่แล้วเด็กน้อยที่แบบว่าพยายามทำพืชเนี่ยก็จะเสียเวลาเพราะเราไม่ถนัดไงเรื่องที่เด็กถนัดส่วนใหญ่จะเป็นระบบร่างกายนะเออเขาเอาไปไว้ด้านหลังนะครับเพราะนั้นเวลาน้องทำชีวะเนี่ยเปิดดูก่อนนะครับอ่าหาไอ้บทที่เราถนัดก่อนนะประมาณนั้นแล้วก็ความหลากหลายแล้วก็ taxonomy พวกไฟลัมเนี่ยอันนี้เด็กก็มักจะทิ้งแต่ว่ามันออกทุกปีนะพี่บอกพี่ spoil ถ้าน้องไม่ทันจริงๆให้น้องอ่านพืชกับสัตว์ครับไฟลัมพืชกับไฟไฟไฟลัมสัตว์ อ่ะแบบโยงให้ถูกนะเขียนเขียนผังให้เองให้ได้นะครับถ้าไม่ทันจริงๆอ่านสองอันนี้นะครับมีโอกาสทำได้เยอะนะประมาณนั้น โอเคต่อไปก็การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ หลังๆก็ไม่ค่อยออกนะครับถ้าออกก็คือยากเลยครับส่วนใหญ่เด็กก็ไม่ทำอยู่ดีข้ามนะครับก็มีเวลาก็อ่านได้ด้วยก็ได้นะการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมก็โอเคควรอ่านเออวิวัฒนาการเนี่ยพี่บอกเลยแม่งออกคำนวณของ Hardy Weinberg นะ ใช่คำนวณครับก็ทำไมถึงพี่ไม่ไม่ป้ายสีเขียวแล้วครับเพราะว่าบางปีมันก็ออกยากเลยครับห้าสิบ ห้าสิบครับบางปีก็ออกง่ายประมาณนั้นส่วนไอ้บทป้ายเขียวๆเนี่ยคือถ้าน้องอ่านไปอ่ะมีโอกาสที่น้องจะทำข้อสอบได้ได้คะแนนง่ายนะครับโอเคก็คือเก็บไอ้บทเขียวไว้ก่อนนะชีวะสี่สิบนะครับก็คือมีสี่สิบข้อแล้วก็มี อ่าเป็นแบบเติมคำนะครับจริงๆมันไม่ได้เติมคำหรอกมันเป็นถูกผิดสามข้อย่อยอะครับหนึ่งข้อใหญ่มีถูกผิดสามข้อน่ะประมาณนั้นอ่าอันนี้เป็นข้อสอบแนวใหม่นะใช่แล้วก็อะไรนะอังกฤษอังกฤษสุดจะบรรยายมีทั้งหมดแปดสิบข้อนะครับอิงแปดสิบ ก็เลือกทำเลยครับมันโชคดีตรงที่มันมีสี่ choice น้องมันทำง่ายเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนของไอตัวข้อสอบตัวอังกฤษครับมันมีห้า choice เด็กจะทำไม่ค่อยทันแต่พอมันเป็นแปดสิบปุ๊บคราวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยพลิกชีวิตน้องๆได้หลายคนนะครับก็อ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฟังพูดอ่านเขียนน่ะเออก็จะเปิดมาด้วย conver ตามด้วย vocab ตามด้วย reading แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอ่อ writing นะครับ writing ก็คือพวก grammar ครับใช่เติมคำสลับข้อความ error อะไรประมาณเนี้ยอ่ะประมาณนั้นน้องๆก็ไปวางแผนดูว่าถัดตัวไหนนะครับอันนี้คือเขาแบ่งน้ำหนักประมาณนี้นะเนี่ยน้องเห็นว่า ตืบตืบตืบทักษะ reading สี่สิบชุนนะ ประมาณนั้นใครเก่ง reading ก็ได้เปรียบนะครับประมาณนี้โอเคนะใครที่แบบว่ามัวแต่อ่าน grammar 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 อ่าส่วนใหญ่ในทางปฏิบัติ grammar เด็กน้อยมักจะทำไปไม่ถึงนะแบบว่าทำ reading จบก็เวลาหมดก่อนนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นบริหารเวลาดีๆนะน้องคนไหนเทพ grammar ก็อาจจะกระโดดข้ามไปทำ grammar ก่อนก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอังกฤษน้องๆไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับก็ข้าม <laughs> โอเคไอตัวที่มีปีประเด็นก็คืออีสังคมเนี่ยครับน้องๆทำไมสังคมถึงมีปัญหาครับเพราะว่ามันไม่ออกในหนังสือเนี่ยแหละครับ มันไม่ออกตามหนังสือนี่หว่าในบางวิชานะครับในบางบทใช่อ่าพี่บอกเลยนะสังคมเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสาระนะศาสนาหน้าที่พลเมืองเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์น้องเห็นสีเขียวที่พี่ติ๊กว่าสีเขียวคือควรอ่านนะครับ เพราะว่ามัน ซิกแซกยาก แต่มันซิกแซกได้ไหมมันซิกแซกได้แต่มันซิกแซกยาก ส่วนหนึ่ง ศาสนากับประวัติศาสตร์โอ้โหอันนี้ครอบจักรวาลน้องตามดวงเลย บางปีมันก็ออกตรงบางปีก็ออกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใช่นะครับ มันก็อาจจะออกนโยบายอื่นๆนะ พี่ก็ไม่แน่ใจปีนี้เขาจะออกไอ้นี่เปล่าทฤษฎีของ นายกเมกาที่แบบทฤษฎีอะไร โอ้โหโอเค ก็ดูไปด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะฮะเพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ยศีลธรรมเนี่ยพี่บอกเลยมันชอบออกหลักธรรมเยอะนะ ใช่หลักธรรมเยอะนะครับ ดอกจันนะฮะก็เน้นหลักธรรมนะจำหลักธรรมให้ได้ ไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธนะ ทุกศาสนานะครับ มันออกได้หมดนะครับ ใช่ แต่ก็อย่าคาดหวังเยอะของไอ้ part แรกที่เป็นพวกศาสนานะครับ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้อะประมาณนั้นอ่ะตัวที่ค่อยค่อยค่อนข้างจะแบกสังคมได้ก็จะเป็นหน้าที่พลเมืองครับ พี่บอกเลยแม่งออกกฎหมายเยอะมากกฎหมายนะครับ ประมาณนั้นเศรษฐศาสตร์ก็โอเคได้อยู่นะ ก็คือเป็นพวกภูมิศาสตร์ทั่วไปนะครับ การทดลองอัตราส่วนนะครับ อย่างเช่นดูจากภาพดาวเทียมเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นอ่าแล้วก็รูปแบบต่างๆนะครับ ได้อยู่ ประวัติศาสตร์อันนี้ก็คือตามดวงเนาะมันออกเยอะมากออกลึกด้วย แล้วบางทีก็เขาก็จะออกแบบคลุมเครือนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยคาดหวังเลยพี่ให้เลยสามสิบเจ็ดสิบเลยนะสามสิบก็คือโอกาสที่ทำโอกาสง่ายเนี่ยมีสามสิบ เจ็ดสิบเนี่ยให้ยากเลยครับ ภูมิศาสตร์ก็น่าจะเก็บมากกว่านะ ประมาณนั้น โอเค เศรษฐศาสตร์เนี่ยเอ่อจริงๆ จริงๆไอ้เศรษฐศาสตร์เนี่ยครับพี่บอกเลยว่าอุปสงค์อุปทานเนี่ยออกทุกปีนะครับ ใช่อุปสงค์อุปทานนะแล้วก็น้องคำนวณ จี ดี พี เป็นว่าเออนะฝึกไปด้วยนะครับคำนวณ จี ดี พี ใช่ แล้วก็พบเอ้ยเมื่อกี้ภาพถ่ายดาวเทียมมันต้องเป็นภูมิศาสตร์ดีกว่าเออเออภาพถ่ายดาวเทียมอยู่ตรงนี้นะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ แล้วก็เพจที่เป็นอัตราส่วนอ่ะอย่างเช่นดูภาพจริงดูภาพนะอัตราส่วนไปดูด้วยนะครับว่าสัดส่วนเป็นยังไงระยะห่างเป็นยังไงแผนที่ดูยังไงนะครับอ่าประมาณนี้อ่ะสังคมอ่าถ้ามีเวลาจำกัดจริงๆพี่ให้เน้นสอง สามแล้วก็ห้าก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งกับสี่มีเวลาไปเก็บนะครับ ประมาณนั้นเพราะว่าหรือว่าน้องอยากจะอ่าน ไล่เลยก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ประมาณนั้นโอเค ภาษาไทยอันนี้ก็ชิวเบเบ้มั้ง ไทยห้าสิบนะครับ ก็คือมีห้าสิบข้อใช่ภาษาไทยเด็กไม่ค่อยมีปัญหาครับทำทันกันอยู่แล้วนะครับโอเคนะเอ่อถ้าจะ ปกติภาษาไทยน้องๆส่วนใหญ่เขาจะอ่านประมาณสัปดาห์สุดท้ายก่อนสอบนะใช่ก็อาจจะมีฝึกโจทย์ฝึกโจทย์อะไรบ้างนะครับน้องที่ไม่ทันจริงๆเขาก็จะซื้อสรุปไทยมาอ่านเลยครับสรุปหลักภาษาไทยจริงๆอ่ะภาษาไทยหลังๆพี่รู้สึกว่ามันเน้นในเรื่องของจับใจความเยอะนะครับ เยอะมากใช่พวกคำราชาศัพท์หรือว่าคำกำกวมอะไรเนี่ยมีน้อยมากมีไหมมีมีทุกปีแต่ว่ามันน้อยครับโอเคโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะอ่าประมาณนี้ โอเคเอาละน้องๆครับคนไหนที่แบบว่ายังพอมีเวลาอยู่นะครับก็อ่ะใช้กลยุทธ์ตัวนี้ได้นะ list วิชาอ่านเองได้อ่านเองใช่แนะนำหนังสือพวกสรุปเลยนะหาพวกสรุปมาอ่านแต่ว่าคิดว่าน้องๆน่าจะมีคอร์สหรือว่ามีสรุปตัวเองอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นใช่อันไหนที่แบบรู้สึกใช้เวลานานหรือเรียนไม่เข้าใจครับให้หาคลิปติวฟรีดูเลยหรือไม่ก็หาพี่ติวประมาณนั้นนะครับไอ้บทไหนที่แบบรู้สึกเอออ่านเองแล้วเสียเวลาเยอะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ โอเคสำหรับน้องๆที่อยากได้ตัวช่วยแบบ head headshot เข้าเป้าประหยัดเวลาได้ ก็คือคอร์สลุยโจทย์ของพี่นั่นเองครับ มีเวลาจำกัดแต่อยากฝึกโจทย์แบบเน้นเข้าเป้าเน้นๆ มีคนเก็งให้บวกโจทย์บวกเทคนิคคิดเร็วตัด choice คุมเวลาได้ก็แนะนำครับ อือฮึเนี่ยตัวนี้ของพี่เลยเนี่ย เอ่อปีหกสี่ ใช่หกสี่หกห้าหกหกนะครับ ประมาณนั้น เออ มีน้องถามว่า พี่ครับควรฝึกข้อสอบย้อนหลังกี่ปีคำตอบคืออย่างต่ำสี่ปีนะครับ อ่า ปี หกสาม จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าปี หกสาม จะเน้นตรงๆนะ หกสาม หกสอง ไม่ค่อยตรง ดังนั้นถ้าน้องมีเวลาฝึกเนี่ยก็ฝึก หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด ไปก่อนนะครับ ประมาณนั้น ถ้ามีเวลาค่อยไปฝึก หกสาม ลงไป หกสาม เนี่ยจะเน้นฝึกเพื่อเอาความเร็วนะ ประมาณนั้น ข้อสอบมันจะไม่ซับซ้อนมาก ประมาณนั้น โอเคนะ ถ้ามีเวลาก็ฝึกได้ แต่เน้น สี่ หก สี่ หก ห้า หก หก ไปก่อน เพราะว่าพวกนี้จะใส่ประยุกต์เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งปี หกแปด พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขายังคงคงยังคงความประยุกต์อยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาข้อสอบเขาออกมาได้จริงหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น ตามที่เขาประกาศไว้ว่าเขาจะให้น้องเอาข้อสอบกลับบ้านได้อ่ะ โอเคแล้วกัน อ่ะ ก็จะมีน้องถามพี่ครับ ปี หกเจ็ด ครับ ปี หกเจ็ด พี่เออแม่งทำยากกว่าน้องๆ เออ สารภาพเลย ใช่ทำยาก พี่ทำอยู่นะ แต่ว่าทำยาก ถ้าทันก็น่าจะทันสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก็ ก็น้องก็เรียนทันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเรียนวันเดียวจบนะครับ เออหนึ่งถึงสองวันจบนะ ก็จะพยายามเร่งให้ทันแล้วกันนะน้องๆนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าน้องคนไหนที่มีแล้วก็คือฝึกไปเลยก็ได้นะครับ อืมอ่ะ โอเค ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้ น้องคนไหนสนใจก็ทักได้แล้วกันนะ แต่ส่วนใหญ่น้องก็จะชอบทักอะไรสัปดาห์สุดท้ายใช่ไหมจริงๆก็ทักได้เลยนะ จะได้มีเวลาทวนนะครับ ประมาณนั้นน้องคนไหนที่แบบมันไม่ทันแล้วจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นของอันเก่าใช่ไหมที่แบบว่า น้องโรงเรียนนี้เขาทักมาได้สองร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ทักมาสั่งคอร์สลุยโจทย์พี่เมาส์สามปีค่ะหกสี่ห้าหกน้องเขาเรียนเกือบจบแล้วครับ แล้วเขาก็ อ่าฮะ request ไม่ใช่ request เขาเรียก response มาครับพี่ก็ถามว่ามีข้อไหนสงสัยถามได้ตลอดจะเรียนรับพอได้ไอเดียไหมได้ไอเดียไหมครับเพราะแน่นอนว่าเวลาเราเรียนข้อสอบเนี่ย เราแน่นอนว่าข้อสอบมันไม่ออกเหมือนเป๊ะกับข้อสอบเก่าหรอกครับ มันแต่ว่ามันจะเอาไอเดียมามามาออก เพราะฉะนั้นคือเรียนเราเราเรียนทำข้อสอบเพื่อเอาไอเดียมาเพื่อประยุกต์เป็นนั่นเองนะครับ อ่ะเลขฟิสิกส์เคมีสุดยอดเลย พอพี่เฉลยหนูร้องว้าวเลยโอเคนะก็คือจะเป็นเทคนิคในเรื่องของการเฉลยนะครับเอ่อปกติแล้วในเรื่องของการเฉลยเนี่ยบางทีพี่อาจจะจะใช้สูตรลัดค่อนข้างเยอะนะแต่ก็จะอธิบายมาว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงมาถึงก็จะเอาตัวเลขใส่เอาตัวเลขใส่เอาตัวเลขใส่เพื่อให้น้องคิดได้เร็วขึ้นนะครับมันก็เอาไปปรับประยุกต์เป็นวิธีของน้องได้นะครับก็จะช่วยให้น้องคิดเลขได้เร็วขึ้นอ่ะประมาณนั้นใช่ <laughs> น้องคนนี้ก็มีปัญหาชีวะมาประมาณนั้นชีวะเนี่ยเนื้อหามันจะค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเขาก็จะรู้ตัวก่อนว่าควรจะฝึกไหนนะครับเนี่ยเช่นเอ่อหนูกังวลตอนนี้คือชีวะนะครับประมาณนั้นใช่ก็รู้ตัวก่อนไงก็คือทำข้อสอบจริงก่อนรู้ตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะได้มีเวลามาเสริมจุดที่เขาไม่แม่นนั่นเองนะครับประมาณนี้พี่ก็ถามโรงเรียนน้องสอบเสร็จยังสอบที่นี่เลยครับ ถามว่าหนูอ่านของโรงเรียนไหมตอบไม่หลายคนหลายคนก็ไม่อ่านของโรงเรียนใช่ไหม ดูคลิปพี่หมดวันแล้วใช่หลายคนก็คือทุ่มของตัว A level เลยครับโอเคนะเพราะนั้นสรุปเลยก็คือไอตัวลักษณะของไอตัวสองสัปดาห์นะครับน้องๆสองสัปดาห์ถ้ามีเวลายังไงนะครับก็ใช่ เลือกเลยว่าโจทย์ก่อนหรือว่าจะเนื้อหาก่อนอันนี้เทคนิคเลยนะครับแต่ถ้าน้องที่จะลงคอร์สพี่แนะนำว่าโจทย์ก่อนนะใช่แล้วก็เหลือหลอดสุดท้ายเหลือสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็ค่อยเก็บตกเนื้อหาถูกปะเพราะว่าเราเก็บเรียนมาแล้วรอบนึงหรือว่าเราจะเรียนซ้ำอีกรอบนึงก็ได้ประมาณนั้นนะครับอ่ะพี่จะแบ่งให้แล้วนะมันจะประมาณห้าวันจบเนี่ยตามนี้เลยวันที่หนึ่งทึบทึบทึบคณิตสามชั่วโมงคณิตสามชั่วโมงในแต่ละปีนะครับแล้วก็ตัดเลี่ยนโดยการใช้ชีวะตัดหน่อยประมาณนั้นแล้ววันที่สองใช่แล้วก็วันที่สามครับก็เลือกเอาว่าน้องจะเอาวันไหนอ่าประมาณก็คือจะรวมห้าวันจบประมาณนั้นอันนี้คือจบแล้วก็คืออย่างน้อยมันจะอุ่นใจไงเพราะว่าน้องผ่านข้อสอบจริงมาแล้วถูกไหมครับหนึ่งอ่าอย่างน้อยก็คือหนึ่งปีอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ที่เหลือก็เก็บตกบทที่ที่เอ่อไม่แม่นนั่นเองนะครับส่วนปีหกเจ็ดถ้าถ้าทันพี่ก็จะลงคลิปให้เอ่อลงคลิปว่าเฮ้ยมันมาแล้วนะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้โอเคแต่ก็อย่าคาดหวังอะไรมากกลัวเผื่อพี่ทำไม่ทันถ้าทำไม่ทันก็คืออาจจะลงเฉพาะไอ้เท่าที่เท่าที่เท่าพี่เสร็จนะใช่ตอนนี้เหลือเคมีน้องแม่งยากมากเฉลยยากมากจริงๆปีหกเจ็ด ยากนะครับประมาณนั้น อ่ะโอเคโอเคอ่ะถ้างั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้นะหวังว่าน้องๆคนหลายคนก็คงมีกำลังใจครับสู้ให้เต็มที่นะครับประมาณนี้โอเคจ้า